สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ วันนี้นะครับใครที่มีนาฬิกา G-Shock ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Solar Cell นะครับหรือรุ่นถ่านธรรมดานะครับคำว่าถ่านธรรมดากับถ่านแบบ Solar Cell กับถ่านชาร์จ เพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่ามันไม่เหมือนกันนะแล้วมันไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ รูปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือ G-Shock ระบบพลังงานแสงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่า capacitor หรือว่าถ่านชาร์จก็ได้นะครับมันต้องใช้ถ่านเฉพาะรุ่นมันนะครับผม นี่ครับเวลาเราเปิดออกมาเนาะก็จะเห็นเครื่องนะครับเห็นข้างในแบบนี้นะนะครับ G-Shock ส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นแบบไขน็อตสี่ตัวนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องใช้ถ่านที่มันตรงรุ่นนะครับก็จะเป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับของเดิมเขาเนี่ยก็จะใช้แบรนด์ Panasonic นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า G-Shock ไม่ได้มีโรงงานถ่านเป็นของตัวเองนะบางคนเวลามาเปลี่ยนถ่านที่ร้านเนี่ยหรือใครที่จะส่งมาเนี่ยจะบอกว่าพี่ครับขอเปลี่ยนถ่านแท้ G-Shock หน่อยนะครับจริงๆแล้วไม่มีนะครับ G-Shock ก็ใช้ถ่าน Panasonic นะครับเป็นถ่าน Solar Cell นะครับส่วนราคาค่าถ่าน Solar Cell เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับขอย้ำนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็พร้อมเปลี่ยนยางกันน้ำนะครับถ้ายางกันน้ำยังดีอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าพวกยางกันน้ำกลมๆเนี่ยมันจะเสียง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเสียก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับนี่เปลี่ยนเสร็จแล้วก็แบบนี้เลยนะครับเปลี่ยนปุ๊บผมก็จะตั้งเวลาเซตเวลานะครับทดสอบระบบต่างๆให้นะครับแล้วก็รับประกันตัวแบตเตอรี่ให้ฟรีอีกหนึ่งปีเลยนะแล้วตัวแบตเตอรี่ของเดิมเนี่ยผมก็จะคืนไปให้พร้อมซองแบบนี้เลยนะครับโอเคแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่านาฬิกา G-Shock เราเป็นระบบ Solar Cell นะครับ Solar Cell ก็คือระบบพลังงานแสงนะแล้วอีกระบบเขาเรียกว่าระบบถ่านธรรมดาก็ได้เนาะเรียกเรียกเรียกให้เข้าใจคือผมขอเรียกว่าถ่านธรรมดาเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับที่ฝาหลังนาฬิกานะครับหรือที่ข้างหน้านาฬิกานะครับเขาจะเขียนว่า Solar นะ Solar System นะครับหรือว่า Touch Solar นะครับส่วนใหญ่จะเขียนไว้ที่ฝาหลังนะครับแต่คนใช้ Solar Cell ส่วนใหญ่ก็รู้แล้วล่ะบางทีมันจะขึ้น พี เอส จะขึ้น M นะครับ L หรือว่า N เหมือนกับมันจะบอกว่าถ่านตัวนี้มันใกล้หมดหรือยังนะครับเราก็สังเกตง่ายๆแล้วที่สังเกตง่ายๆคือกระจกที่เป็น Solar Cell เนี่ยถ้าเป็น Casio หรือเป็น G-Shock เนี่ยเขาจะเป็นกระจกสองชั้นเพื่อนๆเห็นขอบไหมขอบข้างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นมีแผง Solar Cell ด้วยนะข้างๆเห็นไหมครับเออมันจะเป็นแผง Solar Cell อย่างพวกยักษ์ดำนะครับหรือว่าแมวดำอ่ะอย่างเรือนเนี้ยก็เรียกว่ารุ่น GW เก้าพันสี่ นะครับทวนนะรุ่นนี้คือรุ่น GW เก้า เก้าพันสี่ ชื่อในวงการก็คือแมวดำนะครับที่ฝาหลังเราฝาหลังของเรือนเนี้ยเวลาเปิดออกมานะครับเราก็จะเห็นเครื่องแบบนี้เนาะแล้วตัวฝาหลังข้างนอกก่อนที่เราจะไขน็อตอ่ะเราจะเห็นเป็นรูปแมวนะเป็นรูปแมวจริงๆเลยนะครับโอเคประมาณนี้เนาะใครอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้นะ แล้วใครไม่รู้ว่านาฬิกาตัวเองเป็น Solar เซลล์นะครับ ต้องบอกไปเลยนะครับว่าอย่าเก็บใส่กล่องไว้บางคนเก็บใส่กล่องไว้เลยซื้อมาเนี่ยไม่ได้ใส่ปีหนึ่งพังนะครับถ่านใช้ไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าถ่านมันเสื่อมเนาะชาร์จยังไงก็ไม่เข้า บางคน เปลี่ยนถ่านไปแล้วใช้ไม่ได้ก็มีนะเสียแล้วเสียเลยนะครับ ต้องบอกนะว่าโอ้โหซ่อมนี่ไม่คุ้มเลยบอกคำเดียวโอเคนะครับ ซื้อนาฬิกา G-Shock มาต้องรู้ว่าเป็นรุ่น Solar เซลล์นะครับหรือเป็นรุ่นถ่านธรรมดาถ้าถ่านธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรสองปีก็เปลี่ยนใหม่ได้เนาะก็ไม่กี่บาทถ้าเป็นระบบธรรมดาก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นครับแต่ถ้า Solar เซลล์ก็จะแพงหน่อยโอเคนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดส่งมาให้ผมได้นะครับส่งมาครับ add ไลน์มาหาผมอ่าทีนี้ไลน์ร้านนะครับก็ใส่สัญลักษณ์ at ก่อนนะแล้วตามด้วยชื่อเว็บนะ watch to v หรือว่าเอาง่ายๆก็คือ watch to v แหละครับ to ก็คือเลขสองนะหรือโทรหาผมก็ได้นะเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ทวนอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ทำเอาใจสาวกนาฬิกา G-Shock นะครับคนที่ใช้ G-Shock ในประเทศไทยเนี่ยโหมีเยอะมากๆนะครับแต่บางทีก็จะลืมเนาะมีหลายเรือนสะสมไว้ก็ แบตหมดแบบนี้แหละนะครับก็มาเปลี่ยนกับผมได้นะครับโอเควันนี้ผม วอชทูวี ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วที่สำคัญคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบาย